ดีนะครับ สวัสดี แม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับมาดูมาชมนะครับผม กับเราช่องพลายเสาร์ 5นะครับผม วันนี้น้องก็เอ้าเป็นช้างเผือกหรือเปล่าเนาะ ดูนะครับผม เดินกินตลอดทางนะครับผม ตามมาด้วยพัง แม่พลอยนะครับผมพลอยนี่นะครับเราก็มาพบกับ ควานอึ่งนะครับผมเป็นควานที่มาอยู่กับควานนะครับผม ควานอุ้ยนะครับผมก็น้องควานจะไปก่อนนะครับผม วันนี้เราก็จะเดินช้าๆหน่อย บรรยากาศชิวๆนะครับผม ถ้าเร่งเครื่องนะผมถ้าควานได้ขึ้นขี่หลังน้องก็อาจจะ <coughs> เดี๋ยวว่าพึ่งกูวะ ฮะ เดี๋ยวว่าพึ่งกูวะ โอ้ ขอโทษขอไปนะครับเมื่อกี้ควานอุ้ยจามนะครับผม ดูหลัง พลอยนี่มา ไม่ เออไม่ มา แม่มา ทางพลอยนี่ไปแล้ว โอ้ อะไรวะ สองรอบเจ็ดรอบแล้วไหน ดูนะครับผม หลังน้องจะสูงเกือบเท่า พังพลอยนี่นะครับผม แต่ พังพลอยนี่จะหัวเชิดนะครับผม กับเรานะครับผม กับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ว้าย เป็นแปนในลูกเป็นแปน เลย ประมาณนี้นะครับผม เราจำคือรักอยู่เลย โอ้ไม่เอ้ย รู้สันแม่ไว้วะ นี่นะครับผมกับ เสาร์ 5ของเรานะครับผม เดินไปเรื่อยๆครับผม โอ้ แล้วไม่เอ้ย ควานรู้สึกว่าจะไม่สบายนะครับผม โอ้ กินยาก่อนสักนิดมาเยอะๆๆ เจอหญ้าไม่ได้นะครับผม จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม คลิปน้องนะครับผม มา เยอะจนไหนเยอะ ไปข้างหน้าลูกข้างหน้าย่าจะ ขอโทษก็ไว้ จามนะผมไม่สบายนะผมควันนะผม ว่าพรุ่งนี้จะไปหาหมอนะผม ขอโทษ ขออภัยนะผมที่ควานนะผมเสียมารยาทนิดนะครับผมพอดี ควานไม่สบายนะครับผม เพราะว่าน้องก็ต้องไปทำงานเพราะว่าไม่ใช่วันหยุดของน้องนะครับผม น้องจะหยุดอาทิตย์ละ1 ครั้งนะครับผม มามามา เยอะมา ดูนี่วะทีฮี แล้วก็ไอ้หน้าถึง นี่นะครับผม น้ำไม่อาบนะครับผม แต่ควานอาบตอนเช้าแล้วพาน้องไปลง ไปเล่นโคลนนะครับผมไปอบผิวนะครับผม ก็เลย ควานก็กินยาช่วงเช้านะครับผมกินยาเสร็จแล้วก็นอนนะครับผม ตื่นขึ้นมาก็ถึงเวลานะครับผมจะไปทำงานนะครับผม ก็เลย ไม่ทัน เวลาที่เราจะไปทำงานนะผมมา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  ถ้าอาบน้ำให้น้องก็ คงนานนะครับผมขัดผิวนะครับผมมามาจนได้มามา โอ้ยเนาะ ลองดูหน่อย นี่นะครับผมก็ฝากคลิปนี้วิดีโอนี้ด้วยนะครับผม ขวัญจะได้รีบไปทันนะครับผม กับ พลอยนี่ขวัญข้าวนะครับผมก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผม ถ้าคำพูดหรือว่า สิ่งใด อาจจะ ไม่ดีไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะครับผม กับทุกๆท่านที่มารับดู มาเข้ามาดูมาชมนะครับผม กับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะผม 25สวัสดีครับขอบคุณครับก่อนเร็วเป็นแปนลูกเป็นแปนสูง เป็นแปน เสียงด้วยเสียง โอ้กำลังเคี้ยวอยู่นะครับผม ก็ สวัสดีครับ